นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อสดนะครับ มีทั้ง ลูกชิ้นเนี่ยร้อนนะครับ นี่เนื้อเปื่อยนะครับ ร้านอยู่ปากซอยรามคำแหงหกสิบนะครับหมู่บ้านสวนสนทางเข้านะครับเนี่ย ขายดีอร่อยนะครับราคาถูกมากเลยสี่สิบบาทนี่หากินยากนะครับ ครับ เตี๋ยวเนื้อเนี่ยเนื้อเปื่อยเนี่ยเนื้อสดเนี่ย
สนเลยบาง
เออสี่สิบบาทนี่หากินยากมากหากินยากมากนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาทานกันได้เยอะเลยนะครับเนี่ย นี่ครับปากซอยเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยมีโต๊ะนั่งสบายทานสบายนะครับ เนี่ย มาอุดหนุนกันเยอะเลยเนี่ย นี่วุ่นเลยเนี่ยวุ่นเลยช่วงเย็นๆนะเปิดขายเย็นนะนี่เปิดขายกี่โมง
บ่ายสองถึงสี่ทุ่มครับ
บ่ายสองถึงสี่ทุ่มนะหยุดวันอะไร
อาทิตย์กับจันทร์ครับ
หยุดอาทิตย์กับจันทร์นะบ่ายสองถึงสี่ทุ่มนะมานะครับชามละสี่สิบบาทเนี่ยมาทานมาได้เลยเนี่ยมารีบๆมานะสะอาดสดใหม่เสมอนะครับ